นี่ครับ
ไอ้นั้นอร่อยอยู่ครัวครัวครัว
มาครับ
ไทยอะไร
ใส่โภชนาหมดเลย ไปแล้วครับผม เกือบทันนะครับผม นี่ไปแล้วครับผม Bangkok Airways ครับ มาแล้วครับผม นี่ครับ อุ้ยอุ้ย มันติด
อะไรติด
ติดอยู่เออ Bangkok Airways ครับผม พี แซด เจ นะครับผม